กระจายเราพร้อมจะทำเพื่อตัวเองไหม ทุกคนตื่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 นใครกำลังหลับอยู่ตื่นตื่นตื่นอันนี้เป็น close up หรือว่าเป็น cheer up กันแน่นะคะ ขออนุญาตกินน้ำนิดหนึ่งนะคะ ขออนุญาตกินน้ำแล้วขออนุญาตอ่าน message เอ้าใครมีอะไรถามถามขึ้นมาค่ะ2 นาทีแล้วเดี๋ยวเราไปยาวๆค่ะ สุดยอดมากขวัญ ครูให้คะแนนความอดทนฟังเต็ม10ค่ะ <laughs> มีใครคุยแล้วได้น้ำละได้น้ำละพอพอพอน้ำได้แล้วอยากได้ตังค์ตอนนี้อยากได้ตังค์ อ้าวต้นตองไปไหนวันนี้ไม่มีสติกเกอร์เหรอต้นตอง ทำบ้างหยุดบ้างค่ะช่วงนี้เป็นซึมเศร้าค่ะแคทเป็นอะไรแคท แคทเป็นอะไร ฮะ พิมพ์ข้อความหาพี่ได้น้องแต่อย่าโทรมานะคะวันเป็นคนไม่ชอบคุยโทรศัพท์นะคะ แคทเป็นอะไรอย่าซึมเศร้ายังอยู่เด้อไอวีระก็เอาคะแนนความอดทนไป100คะแนนอ้าววันขอมาที่ช่องนี้ก่อนน้องเปา Official นะคะ วันพิมพ์ข้อความให้น้องไปน้องได้อ่านข้อความพี่ไหมน้องเขาบอกว่าเขาอายุ18ปีค่ะแล้วก็ที่บ้านทำฟาร์ม เลี้ยงหมูป่าขายเป็นอาชีพหลักอยู่แล้ววันก็เลยว้าวมากเลยน้องว้าวมากปะน้องหมูป่าเปลี่ยนชื่อช่องเลยค่ะว่า เลี้ยงหมูป่าอายุน้อยร้อยล้านอันนี้เป็นชื่อที่พี่ เจิมมาแล้วนะพี่เจิมมาแล้วนะคะเอาคำว่าเปา Official ออกไปเลยค่ะเพราะว่าคนที่จะดูเลี้ยงหมูป่าคือคนไทยค่ะน้อง ไม่ค่อยมีฝรั่งดูใครดูคลิปเราเป็นหลักให้เราใช้ภาษานั้นเป็นหลักนะคะเพราะฉะนั้นพี่แนะนำค่ะว่าให้ตั้งชื่อช่องเปลี่ยนชื่อช่องเป็นเลี้ยงหมูป่าอายุน้อยร้อยล้านทำไมถึงเอาคำว่าอายุน้อยร้อยล้านไปใส่ให้น้องเพราะว่าน้องอายุแค่18แล้วคำว่าอายุน้อยร้อยล้านมันเป็นคำติด เทรน มันเป็นคำติดเทรนถ้าเราอายุน้อยเราใช้คำว่าอายุน้อยร้อยล้านไปเลยเราร้อยล้านยังวันนี้ยังแต่เราจะได้ร้อยล้านเร็วๆนี้เปลี่ยนชื่อช่องค่ะพี่แนะนำชื่อดีมากเลยค่ะอาจารย์ใช่ เลี้ยงหมูป่าอายุน้อยร้อยล้านหรือเปลี่ยนเป็นคำว่าหมูป่าอย่างเดียวก็ได้หมูป่าอายุน้อย ร้อยล้านเปลี่ยนเลยน้องรับรองวิวมา วิวมายังไงต่อไปเอาทุกคนพักหายเหนื่อยแล้วนะคะไปต่อ พร้อมไหมคะ ตอนนี้จดไว้นะคะ เราจะเริ่มจริงจังกันแล้วค่ะ ใครพร้อมเปิดชื่อช่อง ใครพร้อมเปิดช่องเพิ่ม 5 ช่อง 10 ช่อง ทำไปเลยทุกคน ทำไป มีแรงแค่ไหนทำไป แยกคอนเทนต์ คอนเทนต์ละ 1 ช่อง ทำไปเลยค่ะ แล้วทำช่องแบบยิงๆ เราจะเหนื่อยเมื่อเราทำช่องแบบแลกซับแลกวิวนะคะ ถ้าเราไปดูเพื่อนมาดูคลิปเรา เราต้องไปดูคลิปเพื่อน เพื่อนมาวันนี้เราต้องไปวันนี้ เพื่อนมาพรุ่งนี้เราต้องไปพรุ่งนี้ เหนื่อยตายค่ะทุกคน แต่เพื่อนมาดูเรา เราต้องไปดูคลิปเพื่อนไหม ต้องไป เพื่อนมาดูคลิปเรากี่ช่อง เราต้องไปให้ครบทุกช่อง แต่ไม่ได้ไปวันเดียวค่ะ ไปวันละช่อง 2 ช่อง แล้วที่เหลือทำเพื่อตัวเอง เพราะรายได้ที่เราจะได้มาในอนาคต เราไม่ได้มาจากเพื่อนเราแน่ๆ แต่เราได้มาจาก FC ที่เขารอดูคลิปเราตอนเราปัง เพราะฉะนั้นเส้นทางของเราไปให้ปังให้ได้นะคะ อย่าเพิ่ง อุ๊ยไม่เอาเดี๋ยวเราต้องไปดูคลิปเพื่อน ทำเพื่อตัวเองก่อน ผลสุดท้ายช่องเราจะประสบความสำเร็จได้หรือไม่ มันอยู่ที่เราทำเพื่อตัวเองมากน้อยแค่ไหน วันสอนทุกคน วันไม่ได้ทำให้ทุกคนนะ ทุกคนต้องเอาไปทำเองนะ จดไว้ขวัญ จดไว้เตือนพี่ว่าวันนี้พี่จะสอนเรื่องอะไรบ้าง 1. ตั้งชื่อช่องให้ได้ประโยชน์มากที่สุด 2. ตั้งชื่อช่องให้ครอบคลุมคนดูมากที่สุด 3. ตั้งชื่อช่องให้เข้าระบบให้ได้เร็วที่สุด อันดับ 1 ตั้งชื่อช่องให้ได้ประโยชน์มากที่สุดคืออะไร ชื่อช่อง